ตั้งใจฟังเด้อสิให้นัยยะแห่งปัญญาอีกทางหนึ่ง เฮาสิใส่วิธีลัดสั้นเอาเลย ถ้าเฮาเข้าใจคำว่าจิตเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรม จิตเจตนา ที่พระพุทธเจ้าว่าเรากล่าวว่าจิตเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรม ถ้าเฮาอยาก ละ อกุศลกรรมเก่าหรือสิตัดกรรมนั่นน่ะ หันเข้ามาเบิ่งลมหายใจเจ้าของโลด ตัดเบิดเลย เออ เพราะว่าความบ่รู้ของเฮาตั้งแต่กี้แหละที่เฮาทำบุญทำทานทำหยังมากก็แล้วแต่มีแต่ผู้ใส่จิตเจตนาเข้าไปปรารถนาเพื่อที่จะให้ได้ ได้ดีได้มีได้เป็นเด้เออหวังไปในภพชาติหน้านี่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีนั่น มีหยังมีลูกน้องมีสมบัติมีบริวารนะอยากเป็นผู้มีอำนาจสั่งการเบิดทุกอย่างนี่คือใส่จิตเจตนาเข้าไป ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล อ่า จิตเจตนาในสิ่งที่เป็นกุศลปรารถนาความอยากเป็นใหญ่อันหนึ่ง และ อย่างเช่นว่ามีจิตเจตนาในทางที่เป็นกุศลความปรารถนาอยากเป็นพระเจ้านี่ก็ด้วยจิตเจตนาอยากเป็นพระปัจเจกนี่ก็ด้วยจิตเจตนาอยากเป็นพระอรหันตสาวกหรือผู้เลิศทั้งนั้นทั้งนี้นี่ก็เป็นด้วยจิตเจตนาเป็น กุศลสังกัปปะจิตเจตนาในความอยากเป็น ขึ้นชื่อว่ามีจิตมีเจตนาขึ้นชื่อว่าต้องไปเกิดคือเก่า เนี่ย สิให้เนื้อยะเด้อนี่ขึ้นชื่อว่าอันใดที่มีเจตนาอยู่แสดงว่ามันต้องมีความปรารถนาอยู่ เจตนาและปรารถนาก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เพิ่นจึงเรียกว่าเจตนานั่นแหละ คือกรรม บัดนี้เฮาสิตัดกรรมเลยทีเดียว เจตนาใน สิ่งที่เป็นกุศลก็สร้างหรือเจตนาในสิ่งที่เป็นอกุศลบัดนี้ สิเว้าเรื่องอกุศลคือบาป จังซี่เจตนาในการคิดที่ทำลายทำลายผู้อื่นนี่ กรรมเกิดขึ้นแล้วเด้ ขนาดบ่ท่านได้ไปลงมือทำเด้ อยากว่าล่ะเรากล่าวว่าเจตนานั่นเป็นตัวกรรมคือคิดนี่แหละ คิดอยากทำลายทำลายผู้อื่นนี่เอง เอออยากให้เขาชิบหาย เออ ยกตัวอย่างคืออีปานั่นแหละ เออ มันเฉียดเขามันก็สาปแช่งเขา จากว่าล่ะ อันนั้นแหละเจตนาอยากทำลายเขา ในความอยากเจตนาอยากทำลายเขานั่นกรรมเกิดขึ้นแล้วเด้นี่ เป็นเป็นของเฮาแล้วเด้จากว่าในขณะใดที่เฮาโกรธเกลียดเครียดแค้นหวังทำร้ายและทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินนี่ ในขณะนั้นเรากำลังทำร้ายตัวเองเด้อ เฮากำลังสาปแช่งตัวเองเฮากำลังทำลายเจ้าของโดยบ่รู้ตัวได้ว่ามันสยดสยองที่สุด ถ้าเกิดว่า ตายในขณะนั้นอารมณ์นั้นจิตสุดท้ายในขณะนั้นนะลงนรกเลยเด้ พวกเจ้าว่ามันง่ายมันหน่อยอยู่บ่แน่จังสินี่แหละความบ่รู้ของเฮา จังว่า สิให้เทคนิคหรือว่าให้นัยยะทางปัญญาลัดสั่นเข้ามาเลย <coughs> ในการ ตัดกรรมทั้งเบิดนี่ ละ ทั้งเบิดเลยบ่ว่าสิเป็นเจตนาในกุศลกรรมคือความปรารถนาอยากไปทางบุญ เอออยากหยังก็แล้วแต่หรือความปรารถนาเป็นอันเป็นอกุศลกรรมส่วนมากมันก็ปรารถนาให้ผู้อื่นชิบหายนั่นแหละ นี่เฮ็ดจังใดกรรมอย่าลืมเด้ ฝังไว้ในจิตใจเฮาแล้ว ฝังไว้ในจิตวิญญาณคือความรู้สึกไว้แล้ว ในขณะที่เฮาคิดปรุงแต่งเฮาย่อมมีความรู้สึกความรู้สึกที่พอใจจังซี่ว่าได้เฮ็ดบุญนั่นนี่สำเร็จแล้ว มีจิตเจตตามเจตนาที่ตั้งไว้แล้วแต่ว่าเจตนาอันไกลในความปรารถนายังบ่สำเร็จเนี่ยอีกอันนึงวันนี้ กรรมอันเป็นอกุศลตามจิตเจตนาที่ตั้งไว้คิดไว้นึกไว้ แล้วแสดงความเป็นอัตตาตัวตนออกมาโดยการสาปแช่งกล่าวตู่ใส่ร้ายหวังทำร้ายทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย นี่เฮาสิเว้าเรื่อง กุศลกรรมและอกุศลกรรมเลยแบบ ยับสั่นเข้ามายับสั่นเข้ามาเด้ นี่คือนัยยะให้ทุกคนไปพิจารณาเบิ่งเอาเอง พิจารณาเบิ่งด้วยเจ้าของเองรู้เห็นรู้แจ้งแท่งตลอด ด้วยเจ้าของเองประสบการณ์จริงของเจ้าของเองแต่ละคนมันมีอยู่แล้วในประสบการณ์ของเจ้าของเอง ทุกคนถ้าถ้าอันใดที่เฮาคิดมีจิตมีเจตนาขึ้นไปกรรมเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นไสเกิดขึ้นกับเฮาเด้บ่ได้เกิดขึ้นกับไผเด้ สะสมไว้ในความรู้สึกของเฮาเองที่เพิ่นว่าวิญญาณ เออนี่คือความรู้สึกวิญญาณคือตัวรับความรู้สึกเด้ สะสมไว้แล้วเด้แม่นบ่ทันได้ทำก็สร้างสะสมคือเก่าเนี่ยเป็นอนุสัยเออค่อยๆมาเนี่ยค่อยๆเพิ่มไปทีละน้อยทีละน้อยอนุแปลว่าน้อยพลังตามมันละสยะคือสันดานเฮาเองคือใจนั่นแหละใสก็เลยเนี่ยค่อยๆเพิ่มเข้ามาเองนี่บ่รู้โต ว่าเป็นอนุสัยไหลเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้เฮาสิใส่เทคนิคในการ เฮาสิตัดกรรมเลยที่เดียวเลยเฮาสิบ่เกี่ยวกับความปรารถนาอีหยังอีก ถ้าเฮาบ่ ตัดแต่ในปัจจุบันชาตินี้เออ คือยังหลายๆคนที่ มีเจตนาในการอธิษฐานอยากเป็นนั่นเป็นนี่ในศาสนา เออเนี่ย มันสิสะสมไว้จนเคยชินเป็นหยังคือว่าอยากดับในศาสตร์ปัจจุบันโลดเนาะเออ มันสิเป็นหรือว่าเป็นก็สร้างมันขอให้ดับในศาสตร์ตัดกรรมในศาสตร์ปัจจุบันโลด แม่นเฮาสิเฮ็ดอิหยังโหดร้ายมามากมายเพียงใดก็ตาม หันเข้ามา วิธีก็คือรู้ลมหายใจ ลมหายใจเข้ากับออกแล้วก็เอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยันไว้ในระหว่างกลางคิ้ว เออสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมโตอาชีโววายโมสติ นี่เห็นบ่เฮาสิมาตัดมันด้วยสติตัวเดียวเลย สัมมาสมาธินี่เป็นผลของสัมมาสติแล้ว ลัดสั้นเห็นบ่นี่ลัดสั้นแล้ว ว่างบ่ต้องไปหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้นในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นหยังแม้กระทั่งการบรรลุเป็นอรหันต์เออบรรลุเป็นหยังก็แล้วแต่โสดาสกิทาคาบ่ต้องไปหาเหตุผลกับมัน ตัดว่างถิ่มทั้งบัดเลยโดยการมารู้อยู่ในลมหายใจ เออรู้ลมหายใจแล้วก็เอาอาการปิติที่เกิดขึ้นระหว่างกลางคิ้วมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานคำว่าทรงฌานมันมันมีความหมายว่าจังใด รักษาอารมณ์อันเป็นหนึ่งเรียกว่าทรงฌาน ถ้าเฮาบ่มีอารมณ์อันเป็นหนึ่งมีจิตที่เป็นหนึ่งถ้าจิตหนึ่งตั้งไว้บ่ได้ ถ้าจิตหนึ่งตั้งไว้ได้ดีแล้วเกิดความเคยชินแล้วเฮาสิเห็นจิตที่สองที่สามที่สี่เนี่ยคือความคิดนั่นเองความคิดอย่างอื่นๆที่ไหลเข้ามา จากตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์อันเป็นอนุสัยที่เคยมีเอาไว้เนี่ย เฮาสิละอยู่หม่องนี้เลย เฮาสิละอยู่นี่ <coughs> คำว่าละอยู่นี่ เฮาบ่ได้คิดละ บ่ได้มีเจตนาในการที่สิละบ่ได้ตั้งใจละ เออแต่ว่าอยู่แค่ลมหายใจ ถ้าอยู่กับลมหายใจร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวได้ จิตมันเป็นหนึ่งแล้วจักว่าทรงฌาน คือจิตเป็นหนึ่งเด้อเด้ มันสิตั้งไว้เป็นเรือนแห่งใจ เป็นที่จะสังเกตอย่างอื่นๆที่ขึ้นที่ที่สิแทรกซ้อนเข้ามาเออพอแต่เฮาทรงฌานอยู่ตัวนี้แล้วเกิดความเคยชินแล้ว อันอื่นแทรกซ้อนเข้ามาปั๊บ มันสิละเลย ละเองเฮาบ่ได้ละจักว่า เฮาบ่ได้ไปตั้งจงใจละมันเด้ เออ ตั้งใจละบ่ได้จงใจละบ่ได้นั่นคือการคิดนั่นเจตนาในการคิดอยู่เด้นั่น แท้ที่จริงเฮาต้องดับความคิด โดยอาศัยจิตหนึ่งที่ตั้งไว้อยู่นี่เอง เนี่ยจังว่า ใส่วิธีลัดสั่นเลย จึงสอนอยากให้ทุกคนนั่นน่ะทรงฌาน ทำจิตให้เป็นหนึ่ง จิตที่เป็นหนึ่งเนี่ยมันสิเพ่งเพ่งอยู่เพ่งอันอื่นๆนั่นแหละที่สิเข้ามาปั๊บ เออ เห็นนั่นเห็นนี่ได้ยินได้ฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ปุ๊บที่จริงอ่ะโดยปัญญานั่นน่ะคำว่ารอบรู้ในกองสังขาร คำว่าเห็นโทษน่ะมันเห็นมาพอแห้งแล้วแต่ว่ามันคือละบ่ได้เห็นโทษของความโกรธนี่ก็เห็นมาพอแห้งแล้วมันเป็นหยังคือละบ่ได้ เออเพราะว่าเขาตั้งใจไปละต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้อภัยเขานะเมตตานะแผ่เมตตานะเห็นบ่ ละบ่ได้คือเก่ามีแต่ความเว้ามีแต่ความคิดอันนี้เออละจริงๆน่ะต้องทำจิตให้เป็นหนึ่งแล้วเพ่งอยู่ให้ได้ นี่แหละจึงบอกว่าทรงฌาน เออบ่แม่นเข่าฌาน มันสิฌานที่หนึ่งที่สองที่สามก็สร้าง นี่เขาสิละเขาก็ละกันอยู่ในการทรงฌานหนึ่งสองสามนี่แหละ ส่วนสี่นั่นมันเป็นการเข่านะ แยกให้มันเป็นการเข่านี่ดับความคิดแล้วบ่มีหยังคิดแต่ว่าเบิดกำลังแล้วมันออกมาออกมาแล้วมันก็ ถ้า ผู้ชำนาญในการทรงฌานไปพร้อมแล้วเข่าฌานไปพร้อมแล้วเออนี่เป็นดีมียกไว้ในระดับหนึ่ง ยกไว้ในระดับหนึ่ง <coughs> ผู้ผู้เข่าฌานเป็นแล้วจังซี่เข่าซี่นี่นะมันดับเบิดทุกอย่างอีกเด้เข่าซี่นี่เออบ่ได้ใส่ความคิดหยัง อันนี้ล่ะเป็นหยุดหยุดความคิดที่เขาว่าเป็นหยังสิหยุดบ่ได้ นั่นแหละมันหยุดแบบนี้มันเหลือมันมันสิเผลอไปเอาเองดอกตั้งใจหยุดหยุดบ่ได้ดอกมีแต่การทรงฌานไปเรื่อยทรงหนึ่งทรงสองทรงสามเวลาเข่าซี่มันสิเผลอไปเองมั่ง แวบไปมั่งอันนี้เป็นแค่คำเว้า ที่นี่ถ้าการละจริงๆแล้วละอยู่หม่องใดละอยู่หนึ่งสองสามนี่เอง เออ ละอยู่ในฌานที่หนึ่งสองสาม เรียกว่าเป็นผู้เพ่งอยู่ในอารมณ์อันเป็นหนึ่ง เออถ้าอารมณ์อันเป็นหนึ่งมันตั้งอยู่ความสงบมันก็เกิด ความสงบนะเออสติรู้อยู่กับลมหายใจนี่ อาการปิติก็เกิดขึ้นที่เราเอามาตั้งไว้ในระหว่างกลางหน้าผากปัสสัทธิคือความสงบเย็น ไม่กังวลไม่เร่าร้อนบ่มีความรู้สึกกังวลเร่าร้อนไหมเอิ้นว่าสงบเย็นไหม นั่นแหละที่นี่สมาธิจิตย่อมตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนี่มันตั้งมั่นมันบ่หวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามากระทบมันก็เป็นอุเบกขาเองนี่แหละองค์โพชฌงค์เจ็ดก็ดี นี่แหละสติปัฏฐานสี่ก็ดีโพชฌงค์เจ็ดสติปัฏฐานสี่อันเดียวกันนั่นแหละเฮ็ดอันนึงก็ได้อันนึงสะเทือนไปเบิดนั่นแหละ เป็นเดียวกัน อะไรจังว่าบ่ต้องไปหาเหตุผลมาแยกแยะอีหยังดอก จ้ะบ่ต้องไปมีความรู้มากเพราะความรู้มากนั่นน่ะมันมีแต่คิดเอา เฮ็ดเอาบ่เป็น เพราะว่ามันสิคาดคะเนด้นเดาสรุปผลเอา รู้อยู่เฉพาะลมนี่กับอุณาโลมพ่อล่ะเฮ็ดไปแค่นี้เท่าตายบ่มาเกิดกันแล้วกัน บ่ต้องไปปรารถนาหยังอีกจิตเจตนาแหละเป็นตัวกรรมของของแต่ละคนความปรารถนานั่นแหละคือจิตเจตนาแม่นว่าล่ะเออ เว้า โดยที่ว่าหลายหลายคน บ่ว่าสิการสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างหยังก็แล้วแต่สาธุเด้อโลด นี่ก็แต่ความปรารถนาไปทางหน้าเด้นี่มันเป็นหยังคือบ่ตัดกรรมในชาติปัจจุบันนี่โลดสร้างไปแล้วก็ดี นั่งไปสร้างกรรมขึ้นอีกอยู่เอาหยังสร้างเอาจิตเอาเจตนานั่นเองเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรมเฮาสิละเจตนาเลยที่เดียวเออ บ่ให้มันมีอีกขึ้นมาอีกจากว่าล่ะกรรมที่เป็นอดีตอันเป็นอกุศลกรรมก็สร้าง ถ้าเฮาละอดีตได้แล้วอนาคตมันก็บ่เกิดดอกเพราะส่วนมากคนก็เอาอดีตเอาความรู้สึกเก่าๆในอดีตที่ว่าสัญญามามาคิดมาปรุงมาแต่งเออจิตคิดนึกนะมโน ภาพเก่าๆ เออภาพเก่าๆ ที่จำได้หมายรู้มานั่นแหละมโนวิญญาณความรู้สึกเก่าๆที่จริงอันเดียวกันนั่นแหละจิตมโนวิญญาณนั่นน่ะแยกกันบ่ออกดอกคือหลอดไฟนั่นแหละ หลอดไฟ เออ เฮาอาศัยแสงมันนั่นเด้ แสงมันนั่นเด้คือจิตคิดออกไป เออ มโนคือคือหลอดไฟนั่นแหละที่มันจำอยู่ในหันเออ เฮาสิตัดเลยทีเดียวสับสวิตช์เลยทีเดียวเข้าสู่ลมหายใจโลด บ่ต้องไปคิดอีหยังมากสิรู้หยังบ่รู้หยังก็สร้างเพราะว่ามันรู้มามากแล้วมันจังเกิดมากเนาะ เออ แล้วทำหลายหลายคนเที่ยวทำบุญมามากแต่ว่ามีตั้งแต่ขอ อธิษฐานขอไปเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนี่จักอยู่ไส สูงสุดคำพระพุทธเจ้าเพิ่นหวังนิพพานอย่างเดียวหมายถึงเพิ่นแสดงธรรมแสดงศาสนามานี่เพิ่นต้องการ จุดสูงสุดก็คือ นิพพานให้ทุกคนเข้านิพพาน ให้ทุกคนบ่กลับมาเกิดอีกให้ทุกคนละจิตเจตนานี่เอง เออนั่นแหละมันก็เป็นการว่าตัดกรรมทั้งเบิดเลยคือกละเจตนาของเจ้าของเองโดยบ่แม่นการคิดในการละแต่ว่าให้เขามารู้แค่ลมหายใจ รู้แค่ลมหายใจนี่แหละแล้วก็เอาอุณาโลมมาเป็นเครื่องเตือนเป็นเครื่องเตือนอย่างดีอันนึง เตือนเตือนว่า ถ้าความรู้สึกอุณาโลมตัวนี้ นิ่มนวลตัวนี้หายไปแล้วแสดงว่ามันไปมีอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจกับบุคคลอื่นแล้ว นั่นพอใจ เป็นกุศลเออ บ่พอใจเป็นอกุศลเนี่ยเฮาสิเว้าเออกุศลกับอกุศล แต่ว่าเฮาสิละทั้งเบิดอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมานี่แหมก็เลยว่าให้พี่จิตหนึ่งเพ่งอยู่ทรงอยู่ในฌานนั่นมันละแล้วเด้ แค่นี้หนึ่งเด้บ่ได้ยากเด้เฮ็ดไปส่ำนั้นเท่าตายบ่ว่าที่หนึ่งที่สองที่สามเด้ ปีติสหคตานี่เกิดพร้อมกันเลยทั้งปีติเห็นบ่ความอิ่มเอิบยังปีติสหคตานี่สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมานี่ละสุขละทุกข์ได้แล้วนี่เข้าใจบ่ล่ะละสุขละทุกข์ได้แล้วอาการความอิ่มเอิบขึ้นมานี่เออเอิ้นว่าสงบเย็นแล้วดับแล้วเด้นั่นนะสมาธิเอิ้นจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขานี่ไหลต่อร่วมกันเลยเห็นไหมเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละอย่าไปเฮ็ดหยังหลาย เออไผสิมีความรู้มากมายหลายปานใดก็สร้างเออ ทั้งเบิดนี่เพิ่นก็ร่วมลงอานาปานสตินั่นเอง รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่แค่นี้นึงเด้เออปราศจากความคิดเด้ ตามธรรมดาแรกแรกเริ่มการฝึกหัดมันก็มีอยู่คือกันนั่นแหละเออจักสิว่างจิตไปหม่องใดมั่งจักสิว่างนั่นหม่องใดพุ่นน่ะเออ ว่างจิตไปตรงนั้นว่างจิตไปตรงนี้ว่างนั่นคือความรู้จักว่าเออทีนี้บ่ต้องไปว่างไปหม่องใดเลย แนบอยู่กับลมหายใจเข้าออก เลือกเฟ้นธรรมให้มันให้มันดีเลือกเฟ้นธรรมที่มันง่ายซะ ธรรมวิจยะแปลว่าเลือกเฟ้นธรรมแล้วหาเครื่องอยู่เป็นผู้มีสติรู้อยู่กำกับแนบกับลมหายใจเข้าออกเมื่อกำกับแนบกับลมหายใจเข้าออกแล้ว อาการปิติย่อมเกิดขึ้น ที่ว่าเฮาเฮาร่วมปิติใหญ่เด้อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนั่นแหละที่เขาบ่เข้าใจเขาบ่เคยเฮ็ด เขาก็ว่ากับเรื่องของเขาอย่าไปสนเขา ให้เบิ่งเฮาเอง นะ อาการปิติเฮาเอามาร่วมไว้ในระหว่างกลางหน้าผากนั่น ปิติแล้วกับปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาร่วมพร้อมกันเลยเห็นบ่สหคตาไหม เออสหคตานี่หมายถึงเกิดพร้อมเลยเด้ เออลมนี่กับอันนี้เกิดพร้อมเลยเกิดพร้อมแบบไรสงบก็อยู่หันสงบก็อยู่หันอุเบกขาก็อยู่หันจบแล้วเข้าใจว่าล่ะเฮ็ดอยู่แค่นี้นึงเด้อ นี่แหละเขาพาลัดสั่นเอาเลยถ้าสิอธิบายยาวสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติ เนี่ยเฮามาลัดเอาสติตัวนี้เลยนี่มรรคทั้งแปดเฮาเอามาร่วมไว้นี่ก็ได้เฮ็ดตัวนึงมันก็ถอยหลังได้คือกันนั่นแหละทั้งเบิดเนี่ยเอามาสัมมาสมาธิเนี่ย นั่นแหละสัมมาสติ ก็เป็นผลของสัมมาสมาธิคือเก่าสัมมาสมาธิบ่ว่ากันได้ เออจิตตั้งมั่นในความสงบ อันหาประมาณไม่ได้ด้วยอุเบกขาแน่มันก็ไหลลงมานี่นี่ศีลก็อยู่ในนี่ได้บ่นี่เว้าเรื่องศีลเออ เพราะว่ามันบ่ไปคิดออกบ่มีจิตเจตนาในการจะไปทำร้ายทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ไม่เพ้อเจ้อไม่ส่อเสียดหรือว่าไม่กล่าวตู่เอ่อไม่ใส่ร้ายเนี่ยบ่มีแหละไม่มีอภิชาแน่ความเพ่งเพ่งเล่งโลภจะได้ของผู้นั้นผู้นี้บ่มี เป็นศีลขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันอยู่ในลมหายใจนี่ก็แม่นเป็นสมาธิขึ้นมาแล้วก็อยู่ในนี่คือกันเป็นปัญญาขึ้นมาแล้วก็อยู่ในนี่คือกันนะ ดับความคิดเบิดแล้วเนี่ยมันง่ายๆนึงเด้ เออ มันง่ายๆ ฝึกเอา บ่แม่นว่าสิมานั่งหลับตาเคร่งเครียดปวดแข้งปวดขาอยู่นี่เขาบ่ได้ ผูกขาดโดยลักษณะท่าทางของการนั่งหลับตานี่บ่บ่ได้ผูกขาด มันมีเบิดทุกท่าที่เพิ่นเป็นหยังคือมีว่าอริยบททั้งสี่นี่เป็นที่ระงับเวทนาเด้เฮาสิมานั่งอดเอาอีหยังก็ดอแท้เออแม่นอดสู้มันมื้อนี้สว่ากูชนะมึงมื้อนี้ในการปวดขาแต่ว่าชนะกิเลสในมืออื่นอยู่บ่เนี่ย เป็นหยังมันมันเกิดที่ใจเฮาไหม เกิดที่จิตเจตนาเฮาเด้กิเลสตัณหาอุปาทานอารมณ์ต่างๆเกิดที่จิตเจตนาเฮาเข้าไปปรุงแต่งเป็นหยังคือบ่ละจิตเจตนาโตเดียวโลดละด้วยลมหายใจนี่เอง เข้าสู่ลมหายใจนี่โลดเอาอาการปิติมาเป็นเครื่องยืนยัน มาเป็นเครื่องเตือนตัวเองอีกอันนึง อาการตัวนี้เรียกความอิ่มเป็นปัสสัทธิที่เฮาเอาดึงขึ้นมาเด้ คนบ่ฮู้จักดึงขึ้นมาแล้วเฮ็ดอยู่คราวนี้เฮ็ดไปเท่าตายนิพพานเลยแค่นั้นแหละเอาพอ
สาธุ